สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอิ๋วในวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆจ๋าพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมที่จะมาเจอกับครูอิ๋วหรือยังคะ พร้อมที่จะมาร่วมสนุกกันหรือยัง วันนี้ครูอิ๋วมีปริศนาคำทายมาด้วย อะไรเอ่ยนั่นเองนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋าตั้งใจฟังให้ดีนะคะ อะไรเอ่ย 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 เป็นของใช้ ใช้ใส่อาหาร ขนมคาวหวานจัดวางบนฉัน เมื่อคนกินเสร็จ เก็บขันไปล้าง ความเก็บถูกทาง ต่างชอบใช้ฉัน ฉันคืออะไรคะ ว้าว มีคนตอบมาด้วยเก่งจังเลยค่ะ แอบเห็นแล้วสิคะกูอิ๋วรู้นะ แอบเห็นของกูอิ๋ว แอบเห็นของกูอิ๋วใช่ไหม ตอบถูกด้วยค่ะ จานค่ะ จานแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ที่บ้านของเด็กๆอาจจะมีหลากสีหรือมีหลายแบบ อันนี้เป็นจาน อ่า เขาเรียกว่าจานอะไรนะคะ อันนี้จานอะไรนะคะคุณสังกะสี สังกะสีนะคะ แต่สำหรับบางบ้านเนี่ยเป็นจานกระเบื้อง หรือจานพลาสติกนะคะ มีรูปแบบหลากหลายเลยสวยงามด้วยนะคะ ใช้ใส่อาหาร ใช้ใส่ข้าว ใส่ของคาวหวานเหมือนที่อูทายไปเมื่อกี้ ตอบถูกเก่งจริงๆเลย หรือว่าแอบดูคะ หรือว่าแอบดูคำตอบคะ สงสัยแอบดูคำตอบแน่เลยนะคะ เด็กๆจ๋าจานนั่นเองนะคะ จานประกอบด้วย จอจานสระอานอหนูอ่านว่าจานเห็นไหมคะหนูมีภาพมาให้ดูด้วย นี่คือจานนะคะ อ่านว่าจานนะคะลูก นี่คือจานจานแบบนี้เราใช้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆจ๋าตามหนังสือได้แล้วใช่ไหมคะ คัดไทยเล่มนี้เลย เล่มสีแดงๆเล่มนี้เลยค่ะ พวกองขาดูด้วยนะคะ เปิดพร้อมกูอยู่เลย ต่อไปในคลิปที่แล้วนะคะ ต่อจากงองูเมื่อคลิปที่แล้วนี่คือจอจาน เด็กๆคะจานรู้จักแล้วครูมีคำที่เกี่ยวเนื่องกับพยัญชนะจอจานอีกคำสองคำให้เด็กๆดูยกตัวอย่างของเด็กๆก็มีนะคะ ลูกดูตามไปได้ด้วยนะคะ อะไรเนี่ย เด็กคนนี้ทำอะไรเนี่ย เด็กคนนี้เนี่ยมีอะไรด้วยคะที่หัว จุก นี่ค่ะ จุก จุกของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ หัวจุกนั่นเองนะคะ จุกเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะแบบนี้ จุกอ่านว่าจุกนะคะ หัวจุกข้างบนนี้คือจุกนะคะ ออกเสียงตามครูด้วยค่ะ ดังๆเลยค่ะ ให้ลั่นบ้านเลย จุก เก่งจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งคำค่ะ ในหนังสือของลูกก็มีดูตามไปด้วย แล้วดูของครูอิ๋วประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ จมูกค่ะ ไม่ให้เห็นใส่แมสอยู่ ของเด็กๆจับสิคะ มีไหมจมูก จับสิคะ มีไหม ตื่นนอนแล้วหยิบจมูกมาหรือยังคะ มีไหมคะ โอ้มีสิคะ ติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าไม่มีจมูกเนี่ย ดำรงชีวิตได้ไหมคะ ใช้หายใจ โอ้คงไม่ได้ใช่ไหมคะ ทุกคนมีจมูกหมดเลย จมูกมีความสำคัญนะคะ มีความจำเป็นด้วย มีความสำคัญต่อร่างกายมากๆเลย ไม่มีจมูกเนี่ย หายใจไม่ได้ ดำรงชีวิตไม่ได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆจับของตัวเองเลย จับของตัวเองเลยค่ะ มีหรือเปล่า หายหรือยังคะ จมูกเนี่ย แก้มปิด แก้มถล่มหมดแล้ว จมูก นี่ค่ะ จมูก อ่านว่าจมูกนะคะ มีจอจานอยู่ด้วย นี่คือจมูกนะคะลูก ดูของเด็กๆเลย แต่ที่สำคัญนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนจอจานตามรอยประ ครูสอนแล้วค่ะ เส้นทั้งหลายทั้งแหล่นี่แหละค่ะ สอนแล้ววิธีการลากเส้น แล้วที่สำคัญลูกๆของครูอิ๋วเนี่ย กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วด้วย ขอโม้หน่อย ใช่ไหมคะ ทุกคนกล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้ว จระเข้งับดินสอแข็งแรงจับดินสอสามนิ้วเก่งแล้วคนแต่ละคนเนี่ย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าส่งงานของครูอิ๋วมาแต่ละคนสวยมากๆเลย จอจานเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ม้วนหัวไปเลย เพราะเราฝึกม้วนหัว งองูไปแล้วถูกไหมลูก ใช่ไหมคะ เก่งจริงๆเลย ต่อไปจอจานก็ม้วนหัวเช่นกันค่ะ ลงมาค่ะ ขึ้นไปหน่อยนึง บังคับมือให้ได้ สวยไหมคะ จอจานของครูอิ๋วสวยเนาะ แต่ว่าของเด็กๆต้องสวยกว่าของครูอิ๋วแน่นอนเลยค่ะ จอจานนะคะ แค่ไม่กี่บรรทัดเองค่ะ ตามรอยประนะลูกนะ สำหรับคนไหนที่กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้ว สามารถเขียนได้แล้วโดยที่ไม่ต้องมีรอยประ เขียนมาโม้ครูอิ๋วได้นะคะ เขียนมาให้ครูอิ๋วดูก็ได้ ในกระดาษเหลือใช้หรือในสมุดของลูก แล้วถ่ายภาพมาให้ครูอิ๋วก็ได้นะคะ สี่บรรทัดเองค่ะลูกแค่นี้เอง นิดหน่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าลูกของครูเนี่ยเก่งมากๆเลย ครูเชื่ออย่างนั้นนะคะ ทำจอจานเสร็จแล้วถ่ายมาให้ครูดูหน่อยนะคะ ในกลุ่มไลน์ของเรานะ ตั้งใจทำด้วยนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ ซ้ำๆ แล้วเด็กๆจะเก่งนะลูกนะ กล้ามเนื้อมือเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ เปิดเทอมเมื่อไหร่เรามาเขียนกัน เรามาเขียนโชว์กัน เขียนให้ครูอิ๋วดูกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ